ข่าวด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตือนภัย มิจฉาชีพอ้างเป็นผู้จัดการธกส.หลอกให้ลงทุนผ่านไลน์อย่าเชื่อเด็ดขาด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.เตือนภัยประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพ แอบอ้างเป็นนายฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธกส.ชักชวนให้ลงทุน โดยให้เพิ่มเพื่อนผ่านทางไลน์ ID DR ชัดชัยสิริไล และหลอกให้โอนเงินลงทุนล่วงหน้าเข้าบัญชีธนาคารอาคารสงเคราะห์ พร้อมแสดงหลักฐานการโอนเงิน เมื่อดำเนินการแล้ว มิจฉาชีพจะให้กรอกจำนวนเงินลงทุนและแนบหลักฐานการโอนเงินในลิงก์ h coupongjob66.com/index/user/login.html แล้วผู้เสียหายจะได้รับเงินปันผลคืน ครั้งแรกๆมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนในจำนวนเงินที่น้อยแต่ได้ผลตอบแทนสูง และชักชวนให้เข้ากลุ่ม Line Open Chat เพื่อลงทุนต่อ และจะหลอกให้ทำภารกิจเพื่อถอนเงินคืน โดยใช้ข้ออ้างว่า หากทำภารกิจไม่สำเร็จจะไม่สามารถถอนเงินได้ ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อและสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก ธนาคารขอยืนยันว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าว และไม่มีนโยบายชักชวนให้ลงทุน ผ่านการโอนเงินทำภารกิจและให้เงินปันผลสูง จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ทั้งนี้ธนาคารจะดำเนินการเอาผิดตามขั้นตอนทางกฎหมาย กับผู้ที่หลอกลวงในลักษณะดังกล่าวต่อไป หากประชาชนมีข้อสงสัยหรือต้องการตรวจสอบ สามารถติดต่อธกส.ได้ที่เบอร์โทร 025550555 ต่อ 3 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ